ช่องภูมิภัทรขอยึดกลางแล้วนะครับ วันนี้นะครับเราก็จะมาเล่น Minecraft นะครับ เป็น อี พี ที่สองนะครับ เราจะมาสอนสร้างธงชาตินะครับ ส่วนการลง mod และตอนไหนว่างก็จะสอนลงนะครับ แต่คราวนี้ขอสอนเป็นการสร้างธงชาติก่อนนะครับ
ใช่สันทาก็ไม่ยากเลยค่ะ ใช่ค่ะ ไม่ยากเลยสักนิดเดียว
โอเคครับ อันนี้เป็นเสียงเพื่อนผมนะครับ เพื่อนผมก็บอกนะครับ เพราะเพื่อนผมก็สร้างมากับผม ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
อ่านะครับ เดี๋ยวเราจะไปสอนสร้างเป็นความคิดของผมเองเลยนะครับ เดี๋ยวเรากดเข้า Minecraft กันเลยนะครับ ใครได้ความรู้แล้วก็นำไปสร้างก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด subscribe กันด้วยนะครับ
ใครไม่ใช่คนไทยก็ไม่ต้องดูหรอก
กดกระดิ่งติ้งติ้งด้วยนะครับ เพื่อเป็นการแจ้งเตือนนะครับ
กดกระดิ่ง
นะครับ เดี๋ยวเรากดเข้าเกมกันเลยนะครับ เอาแมปนี้นะครับ Home นะครับ ไม่ต้องลงหมอดไม่ต้องทำอะไรยากนะครับ แล้วก็กดเข้าไปเลยนะครับ อาจจะได้ยินเสียงนะครับ เพราะว่าผมไม่ได้ไป cast เกมในห้อง cast เกมนะครับ ผมใช้โทรศัพท์ cast เกมนะครับ แต่ไม่ได้ไปทำในห้อง cast เกมนะคะ นี่นะครับ เดี๋ยวแป๊บนึงเราปรับให้เช้าก่อนนะครับ อ้าวยังปรับไม่ได้ครับทุกคน สงสัยจะต้องนอนก่อนนะครับ ตกนะครับ เดี๋ยวนอนเลยนะครับ ตอนเช้าแล้วก็จะมาสอนช่างคนช่างออกอ่า ตอนเช้าแล้วนะครับทุกคน อุปกรณ์เดี๋ยวเราก็จะเลือกไว้นะครับ
ไม่ได้เอามันเอามาฝากขาย
ผมไม่ทำเป็นโลกกว้างนะ มันหาพื้นที่ยากมาก เดี๋ยวเอาเราเอาตรงนี้เลยแล้วกันนะครับ อุปกรณ์แล้วก็ต้องกดเข้ามาตรงนี้นะครับ อันดับแรกครับ บันไดนี้นะครับ
มาเลย มาเลย
แล้วก็อันนี้นะครับ แล้วก็เป็นสัญลักษณ์เสาธง
เข้าบ้านหน่อยนี่ก็ได้
สีนี้ นะครับ แล้ว
ตายาวตีมันเลยนะไอ้เสื้อเหลืองอ่ะตายาว
ก็ แล้วก็อันนี้ เอ้ยไม่ใช่ครับ เอาอันนี้แทนละกัน อุปกรณ์ก็จะมี เพียงแค่นี้นะครับ เดี๋ยวเราก็จะมาทำกันดูนะครับ ก็จะมีต้อง วางมาหนึ่งสองสามสี่นะครับ วางมา เอ่อ ห้าแถวนะครับ ตรงนี้ขุดออก
ยูทูบยูทูบยูทูบ เปิดห้ามเบียร์หรอบ้าง
กด
จ้าออกกินมันไง
ทำตรงนี้นะครับ ขุดออกแล้วเราก็วางบันไดล้อมรอบนะครับ
มา เสียไปหาก็อยากไปได้เลย ผู้ใด
วางบันไดล้อมรอบอย่างนี้นะครับ
หาเห็นไหม
มันอาจจะดูไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะครับ เพราะเราไม่ได้ทำเป็นโลกกว้าง
ที่ท้องมันเลิกหรือก็มีไผเบิ่งลูกนะ
นี่นะครับ
อยากไปก็ไปก็อยากไปก็แล้วแต่เจ้าแล้ว
แล้วก็ดึงเสาธงดึงเสาขึ้นมาเลยจะแล้วแต่ความสูงของใครนะครับ
มูผันมา หัวรอ ไป
ว้าว ทุกคนเดี๋ยวจะพาไปดูสัตว์นะครับนี่นะครับ
อยากไปก็ไป
ตัวอะไรก็ไม่รู้ พายุหรือตัวอะไรก็ไม่รู้นะครับ เพื่อนผมตกใจนะครับ เพราะเพื่อนผมยังไม่เคยเห็น อันนี้เอาสามบล็อก นี่ทำแบบนี้นะครับ
ได้ยายเขาพูด
ทำแบบนี้นะครับทุกคน
เขาบอกว่าเขาเลี้ยวออกมาเขาเห็นอย่างป้ากันจะจ้องหันจ้องนี่
ตรงนี้ก็เราจะทำแบบบันไดคว่ำนะ อ่า ถูกต้อง อย่างนี้แหละ
เขาบอกว่าเขาไม่อยากมาเขาต้องติดไปแล้วเขาบอกว่าเขาบอกเขา
แต่ว่ามันอาจ ถ้าทุกคนอยากทำกว้างกว่านี้ก็ทำได้นะครับ แต่
เห็นบอก
อันนี้ผมทำแคบเกินไปผมไม่ได้กะไว้นะครับ ก็ตามที่ผมบอกนะผมบอกคิดขึ้นมาเอง
มันไม่คุ้มนะ
มันอาจจะไม่มีที่ยืนชักธง
มันไม่คุ้มกับค่ารถเนาะ
ก็ทำสูงๆหน่อยนะครับ
ไม่คุ้มกับค่ารถไฟเนี่ย
เดี๋ยว part หน้าจะพาไปอยู่ในห้อง cast เกมเลยครับ เพราะข้างนอกมันจะเสียงดังนิดนึงนะครับ
เนี่ยเกิด
อ่า แล้วเราก็เลือกสีธงชาติมาเลยนะครับ สีน้ำเงินหมายถึงชาติ
ค่ารถแพง
สีขาวหมายถึงศาสนา
เอาไปทำอะไร
สีแดงหมายถึงพระมหากษัตริย์นะครับ
โอ้ย
อันดับแรกหนึ่งสอง สามสามแล้วก็มาต่อด้านหลังนะครับ นี่นะครับ ทำแบบนี้มันจะเหมือนลมพัดธงชาติและธงชาติก็จะปลิวนะครับ สีน้ำเงินนี่ จะทำเป็นสองสองอันหรือยังไงก็ได้นะครับ แล้วแต่ท่านผู้ชมนะครับแต่ทำเป็นแนวทางเป็นตัวอย่างให้ดูเดี๋ยวก็จะไปหาอะไรมาสร้างให้ดูนะครับ
ถ้าเราแนะนำ
นี่นะครับ
ถ้าเราแนะนำใช่ไหม
ใช่ครับ คลิปนี้เราก็จะขอจบคลิปเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์
กดกระดิ่งติ๊งๆด้วยนะครับไปละค่ะ
บาย
บ๊ายบาย